ครับผมตอนนี้กันก็มาถึงที่คลินิก Sivalee แล้วนะครับผมนี่เป็นไงครับป้ายใหม่มาใหม่หมดเลยนะครับผมเพราะว่าหมอพี่ renovate คลินิกมานะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ตามผมมาเลยดีกว่าครับ เจ้ครับผมก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่ชั้น 2 กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่เราจะขึ้นลิฟต์นั่นเองนะครับผมนี่ใหม่มากนะครับ พี่ตุ้มสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะให้พี่พนักงานนะครับ ผมพาขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะครับนี่
ค่ะได้เลยค่ะรอสักครู่ค่ะ
ลิฟต์ใหม่มากมีลิฟต์บ้านในคลินิกด้วยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ นี่นะฮะ ไปชั้น 2นะครับ ถึงแล้วนะครับผมชั้น 2ครับผมนี่ โหสวยมาก โห สวยมากทุกคนนี่คือชั้น 3แล้วห้องที่ผม นี่ไงครับอ๋อนี่ไง มีการบอกไว้เลยนะครับอันนี้คือห้องชั้น 3ที่ผมบอกว่าเป็นห้องสอนสำหรับคนที่สนใจนะครับผมที่จะมาแบบเรียนหรือแบบว่าดูคอร์สต่างๆก็คือสามารถมาที่ Sivalee Clinic ได้เลยนะครับผมเพราะว่านี่คืออะไร Training Center มี Training Center สอนทันตแพทย์ชั้นอยู่ที่ชั้น 3 ในคลินิก โอ้ มันจะครบเกินไปแล้วนะครับที่นี่มีทั้งอาจารย์มีหมอแล้วก็มีห้องสอนเลยนะครับผมนี่โอ้โห อันนี้คือห้องเลคเชอร์ในมหาลัยแล้วนะครับมันไม่ใช่ ห้องธรรมดาแล้วนะครับอันนี้คือห้องเลคเชอร์เลยอ่ะห้องเลคเชอร์จริงๆในมหาลัยเลยอ่ะ เมื่อกี้พี่เขาอ่ะพูดคร่าวๆให้ผมแล้วว่ามันคืออะไรยังไงนะครับว่ามันเป็นห้องยังไงแต่ก็แบบว่าอุ้ย เห็นอะไรไหมตรงนั้นที่จอ นะครับอันนั้นคือผมเองตอนที่ เข้ามาปรึกษาผ่าตัดกระดูกขากรรไกรกับหมอจ๋านั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวพามาดู นี่อุ้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับออกจอเลยทีเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูอันห้องต่อไปต่อนะครับผมอันนี้เป็นห้องเลคเชอร์นี่นะครับหลังจากที่เราออกมาจากห้องเรียนแล้วนะครับผมเราก็จะมาดูนี่ครับห้องอะไรเอ่ย VVIP 1 ไม่ได้หมายถึงว่าเอ้ยรับรองคนไข้ VIP แต่เป็นห้อง Live Surgery นะฮะหมอจ๋าหรืออาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยก็จะมาไลฟ์ผ่าตัดให้เราดูเลยในนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกล้องเนี่ยตอนนี้ห้องมันยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าแบบหมอก็จะมีการไลฟ์ให้เราดูเลยนะครับจากตรงนี้ด้านในนะครับอย่างเช่นพวกผ่าฟันคุดทำฟันเทียมอะไรอย่างนี้นะฮะต่างๆ implant งานแบบต่างๆเลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมทุกคน เขาก็จะไลฟ์ให้เราดูตรงนี้อาจจะมีกล้องมีอะไรแบบเนี่ยถ่ายเนี่ยแล้วภาพสดๆจากที่อาจารย์ทำอยู่ตรงเนี้ย ก็จะส่งตรงไปที่ห้องที่เราอยู่เมื่อกี้เลยครับห้องเรียนก็จะมีจอใหญ่ๆขึ้นและทุกคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะสามารถเห็นภาพแบบสดๆเห็นการทำงานต่างๆแบบเรียวตรงนี้เลยครับผมแล้วก็นี่ เครื่องปริ้น3มิติ ทุกคน ไม่ทันไรมีเครื่องปริ้น3มิติมาลงแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่า อลังการมากๆงานล้าน7งานล้าน8นะครับผม เต็มไปหมดเลยนะฮะอุปกรณ์ต่างๆเทคโนโลยีแล้วก็ความแบบการทำงานเนี่ยบอกเลยว่าครบครันมากนะครับก็อย่างผมบอกนะฮะ เป็นคลินิกที่มีครบทุกอย่างทุกการบริการจริงๆนอกจากจะเป็นการบริการ ทางทันตกรรมอื่นๆแล้วหมอเทพฟังทุกด้านน่ะครบเกี่ยวกับฟันที่นี่ครบหมดและก็ยังมีห้องสอนทันตแพทย์อีกทุกคนโอ้โห ไม่มาได้ยังไงครับ Sivalee Dental Clinic เนี่ยห้องไลฟ์สดสอนสดก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยครบมากๆก็อยากให้ทุกคนมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับฟันหรือแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบมีความไม่มั่นใจต่างๆเกี่ยวกับฟันหรือว่าใบหน้าเนี่ยก็ลองเข้ามาปรึกษาสอบถามได้ที่ Sivalee Dental Clinic ได้เลยครับ